ลีลาเยอะจังเลย
สำหรับยอดผ้าป่าคืนวันนี้ที่พี่น้องร่วมทำบุญได้ 7,000 นะครับ860ค่าเก้าอี้ได้ 38,660 รวมแล้วที่ทางวัดจะได้ครับ 46,520 บาทครับพี่น้อง ดูค่อยๆพี่หน่อยดิ
ใครที่ไหนเนี่ยคุณเชียงรู้จักหรือเปล่า
ฮะ
รู้จักหรือเปล่า
ใครล่ะ
ปากเคยแบะ
เฮ้ยหน้าคล้ายๆกันนะ คล้ายกันอยู่นะ
ไม่เกี่ยวกัน ใครที่ไหนเนี่ย ไม่วิ่งหนีอะไรมาหน้าตาตื่นมาเชียว อากาศก็หนาวไม่น่าเป็นลมได้ นะ
หิวข้าวหรือเปล่า
แปลก ไม่รู้
เฮ้ย
อะไร
มึงมาเปิดอะไรนั้นหรอ
จะจัดนี่
มึงไม่ต้องส่งต้องจัดเลย แง่
อะไร
มึงเป็นไรมึงเนี่ย
นี่จะเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่หรือไงจะไป ห่วงอะไรอีกแล้ว
นี่ผู้ชาย
คุณเชียง ถ้าฉันรู้สึกว่าคนที่เรากำลังช่วยอยู่เนี่ย ไม่ใช่ผู้ชายหรอ
ผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ
ผู้ชาย
ไม่ใช่
ก็เห็นอยู่ว่าเขาเป็นผู้ชายแต่ผู้หญิงไม่ใส่นาฬิการุ่นนี้หรอก
มันใช่นาฬิกาที่ไหน
อะไร
กำไลเท้า
ถึงว่าหาหน้าปัดไม่เจอเลย
ไม่เคยมี
นี่เหมือนกัน แต่อันนี้บุบๆหน่อยว่ะ
เปลี่ยนบ้างปะนะ
ไม่เปลี่ยนหรอก บ้านจน
ผู้ชาย คนนี้ความจริงแล้วเป็นผู้หญิง
ผู้ชาย
รู้สึกได้
ผู้ชายความเนี่ยความจริงและต้องเป็นผู้ชายแน่นอน
ทำไม
อ้าวก็เขาเป็นผู้ชายอ่ะ
เป็นผู้หญิงแน่นอนแล้วจะเป็นผู้ชายได้ยังไงนี่ข้อสังเกตง่ายๆเลยคุณเชียง
เขาอาจจะเป็นผู้ชายจะ ไง
แกเห็นหรือเปล่า
นะ
แก้มทั้งสองข้างนี่
มา
แก้มสองข้างนี่
ทำไมวะ
นวลขาวใส
เขาทำเป็นพี่เพชร
นิ่ม เหมือนกับมะปรางสดเนี่ย นี่ลองจับได้เลยคุณเชียง
ไม่เอาไว้จับไม่จับ
ไหนดูของแกนี่ ของแกแข็งยังก็ตับเป็ด
มือมึงก็ด้านเหมือนกันแหละ
คนทำงานนี่ว่ะ
กูก็ทำ
นี่ อีกอย่างหนึ่ง
อะไร
แกดูนี่เห็นไหม ทั้งแขนทั้งขามือไม้นี่ มือหรือตีนลิงนะ โอ้โห
มึงเอาอะไรมาเปรียบเทียบเป็นจริง
มือเก้าเก่า
ครับคนเรียนจำเรียนนี่วิศวะ
มีแต่ว่า
แล้วแบกอินแบกปูนชอบแบกอินแบกปูน
เห็นไหม แขนขาเนื้อตัวเนี่ยนิ่มไปหมดเลย
เอ้า
นิ่ม นิ่มนิ่มอย่างกับปุยนุ่นเนี่ยไปดูของแกสิคุณเชียง โอ้โห ของแกนี่แข็งอย่างกระท่อนไม้
กูที่ขนเป็ดนะเว้ย
แล้วนี่เนี่ยเขาจะเป็นผู้ชายได้ยังไง
เป็นผู้ชายพนันกับกูเลยดีกว่ามา พนันเลยดีกว่าเนี่ยไม่ต้องพูดความทำเพลง
จัดไปเลย
ถ้าเกิด เป็นผู้หญิง
ถ้าหากว่าเป็นผู้หญิง
ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะ
ทายถูก
มึงทายถูกใช่ไหม มึงทายถูก กูเป็นทาส